และท่อทางเดินปัสสาวะของผู้หญิงนะคะ มันสั้นมากๆ สั้นกว่าของผู้ชายมากๆเลยค่ะ ซึ่งผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะ มักจะมีอาการเหล่านี้กัน หรือเรียกกันอีกชื่อหนึ่งนะคะว่า Honeymoon Cystitis ก็คืออาการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะหลังมีเพศสัมพันธ์ อาการผิดปกติหลังมีเพศสัมพันธ์ที่ควรไปพบแพทย์ วันนี้ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยกล้าพูดกันนะคะ แต่เป็นเรื่องที่สำคัญต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ แล้วก็หลายๆคนนะคะ เคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ เพราะว่ามีแฟนคลับของแม่จ๋านะคะ ทัก inbox เข้ามาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเยอะมาก ก็คืออาการผิดปกติหลังมีเพศสัมพันธ์ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงอาการผิดปกติต่างๆ ที่มักจะเกิดขึ้นหลังมีเพศสัมพันธ์ค่ะ และอาการต่างๆเหล่านั้นนะคะ มันเป็นสัญญาณของโรคอะไร มันเกิดจากอะไร แล้วเราควรจะดูแลสุขภาพตัวเองยังไงนะคะ เรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้ค่ะ 1 ค่ะ อาการปวดหรือแสบขณะปัสสาวะ อาการนี้นะคะ พบได้บ่อยมากๆค่ะ โดยเฉพาะในผู้หญิง ถ้าหากว่าคุณนะคะ หลังมีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ย พบว่าตัวเองนะคะ มีอาการปัสสาวะแสบขัดปัสสาวะไม่ค่อยสุด อาจเป็นสัญญาณนะคะว่าอาจจะมีการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะ มักจะมีอาการเหล่านี้กัน หรือเรียกกันอีกชื่อหนึ่งนะคะว่า Honeymoon Cystitis ก็คืออาการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะหลังมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งผู้หญิงเป็นได้ง่ายค่ะ นั่นมันเป็นเพราะว่าท่อทางเดินปัสสาวะของผู้หญิงเนี่ยกับช่องคลอดมันอยู่ติดกันเลยค่ะ และในขณะที่มีกิจกรรมนะคะ มีการสอดใส่มันก็จะมีการเสียดสีกันเกิดขึ้น ก็อาจจะทำให้เชื้อโรคต่างๆนะคะ จากช่องคลอดหรือจากอวัยวะของฝ่ายชายเนี่ยเดินทางเข้าไปในท่อทางเดินปัสสาวะทำให้ฝ่ายหญิงนะคะ เกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ และท่อทางเดินปัสสาวะของผู้หญิงนะคะ มันสั้นมากๆ สั้นกว่าของผู้ชายมากๆเลยค่ะ จึงทำให้ฝ่ายหญิงนะคะ เกิดอาการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะหลังมีเพศสัมพันธ์ได้ง่ายค่ะ จากข้อมูลของกรมอนามัยนะคะ พบว่าผู้หญิงนะคะ อายุช่วงประมาณ 20-40 ปี ประมาณ 15-20% นะคะ พบว่าเคยมีอาการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะหลังมีเพศสัมพันธ์ค่ะ และเคล็ดลับนะคะ ถ้าหากว่าสาวๆคนไหนนะคะ ไม่อยากมีอาการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะหลังมีเพศสัมพันธ์นะคะ เคล็ดลับเลยสำคัญมากๆที่สาวๆจะต้องทำนะคะ ก็คือดื่มน้ำให้มากๆค่ะ ทั้งก่อนแล้วก็หลังมีกิจกรรมนะคะ เพื่อให้เรานะคะปวดปัสสาวะแล้วก็จะได้ปัสสาวะเอาเชื้อโรคต่างๆ ที่อาจจะอยู่ในท่อทางเดินปัสสาวะนั้นออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นหลังมีกิจกรรมทุกครั้งนะคะ ฝ่ายหญิงนะคะ ควรจะลุกไปเข้าห้องน้ำเพื่อขับปัสสาวะออกมา จะได้ขับเอาเชื้อโรคต่างๆ ที่อยู่ในท่อทางเดินปัสสาวะนั้นออกมากับปัสสาวะให้มากที่สุดค่ะ ป้องกันการเกิด Honeymoon Cystitis หรืออาการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะหลังมีเพศสัมพันธ์ และนอกจากปัสสาวะแสบขัดหลังมีเพศสัมพันธ์จะเป็นสัญญาณของอาการนี้แล้วนะคะ อีกโรคหนึ่งที่ต้องสงสัยนะคะ ถ้ามีอาการปัสสาวะแสบขัดหลังมีเพศสัมพันธ์นั่นก็คืออาจจะมีการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะ โรคที่พบได้บ่อยมากๆนั่นก็คือโรคหนองใน ไม่ว่าจะเป็นหนองในแท้ หนองในเทียม ก็จะมาด้วยอาการปัสสาวะแสบขัดได้ค่ะ อาการที่2นะคะก็คือเลือดออกผิดปกติหลังมีเพศสัมพันธ์ ถ้าหากว่ามีอาการเลือดออกจากช่องคลอดหลังมีเพศสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยไม่ใช่ช่วงที่คุณจะมีประจำเดือน เลือดที่ออกนั้นไม่ใช่เลือดประจำเดือนนะคะ อาจสงสัยว่ามีการบาดเจ็บภายในช่องคลอด ปากมดลูก หรือมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เกิดขึ้นค่ะ ถ้าหากว่ามีอาการเลือดออกผิดปกติหลังมีเพศสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะออกมากหรือว่าออกน้อย อย่าปล่อยให้หายเองนะคะ ควรจะไปพบแพทย์ค่ะ อาการที่3นะคะ ก็คืออาการปวดท้องหรือว่ามีอาการปวดหน่วงๆหลังมีเพศสัมพันธ์ค่ะ ถ้าหากว่าหลังมีเพศสัมพันธ์นะคะ รู้สึกว่ามีอาการปวดท้องน้อย ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหน่วงๆหรือว่ามีอาการปวดบริเวณขาหนีบ อาการที่ต้องสงสัยนะคะ อาจจะมีการอักเสบของมดลูก ปีกมดลูก หรือว่ารังไข่ค่ะ จากสถิติของกรมอนามัยนะคะ พบว่าผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์นะคะ ในช่วงอายุประมาณ 20-35 ปี ประมาณ 10% เนี่ยเคยมีอาการปวดท้องหน่วงๆหลังมีเพศสัมพันธ์ แล้วก็พบว่ามีอาการผิดปกติของมดลูก ปีกมดลูก หรือว่าบริเวณรังไข่ค่ะ ถ้าหากว่ามีอาการปวดท้องหน่วงๆหรือว่าปวดบริเวณขาหนีบนะคะ อย่าละเลยนะคะ ควรจะสังเกตนะคะว่าถ้าหากว่าอาการเนี่ยมันปวดรุนแรงมากขึ้น ปวดต่อเนื่อง หรือโดยเฉพาะถ้าหากว่ามีไข้ร่วมด้วยนะคะ ไม่ควรทิ้งไว้เด็ดขาด ควรจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจอย่างละเอียดค่ะ สัญญาณที่4นะคะก็คือมีอาการคันหรือระคายเคืองบริเวณช่องคลอดหรืออวัยวะเพศ ถ้าหากว่าพบว่ามีอาการคันแสบร้อนหรือว่ามีอาการบวมแดงนะคะ บริเวณอวัยวะเพศ ช่องคลอด หรือลามไปถึงบริเวณขาหนีบนะคะ อาจสงสัยว่ามีการติดเชื้อต่างๆเกิดขึ้น เช่น ติดเชื้อรา ติดเชื้อแบคทีเรีย หรือติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะ ก็ลองสังเกตดูนะคะ ถ้าหากว่ามีอาการคันแสบร้อนหรืออะไรแบบนี้แล้วถ้าหากว่ายิ่งมีไข้ด้วย หรือมีตกขาวผิดปกติด้วย เช่นตกขาวสีเหลือง สีเขียว มีกลิ่นเหม็นผิดปกติ อาจสงสัยว่ามีอาการติดเชื้อราหรือเปล่า หรือว่าติดเชื้อแบคทีเรีย หรือติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ อาการที่5นะคะ ถ้าหากว่าหลังมีเพศสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ อาจจะไม่ใช่ทันทีนะคะ แล้วรู้สึกว่ามีอาการไข้หนาวสั่น หรือว่าอ่อนเพลียผิดปกติ อาจเป็นสัญญาณว่ามีการติดเชื้อรุนแรง โดยเฉพาะติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งอาจจะมาจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ต่างๆค่ะ เช่น โรคซิฟิลิส โรคหนองใน ถ้าหากว่ามีอาการดังที่กล่าวมานะคะ มีไข้ หนาวสั่น อ่อนเพลียมากผิดปกติ อันนี้นะคะ ยิ่งต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายค่ะ และอาการที่6นะคะ มีแผลหรือว่ามีผื่นขึ้นที่อวัยวะเพศหลังมีเพศสัมพันธ์ค่ะ โรคที่เกิดขึ้นบริเวณอวัยวะเพศแล้วแสดงอาการมาด้วยผื่นตุ่มแผลต่างๆนะคะ ก็เช่นโรคเริม โรคเริมเนี่ยเป็นได้ทั้งบริเวณด้านบนริมฝีปาก แล้วก็ใต้สะดือลงไปก็โดยเฉพาะบริเวณอวัยวะเพศ โรคเริมเนี่ย ถือว่าเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งค่ะ ติดต่อกันได้ง่าย โรคเริมมักจะมีอาการมาด้วยตุ่มน้ำใส นะคะ รวมกันเป็นกลุ่มก้อนนะคะ อีกโรคหนึ่งที่พบได้บ่อยมากๆ แล้วทำให้มีแผลที่อวัยวะเพศนั่นก็คือโรคแผลริมอ่อนค่ะ อันนี้เป็นได้ง่ายมากติดต่อกันเยอะมาก วัยรุ่นเป็นกันเยอะมากเลยนะคะ โรคแผลริมอ่อนเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียค่ะ ลักษณะของแผลริมอ่อนเนี่ยจะคล้ายๆกับแผลร้อนในที่เกิดขึ้นบริเวณภายในปากของเราเลยค่ะ แผลเป็นกลมๆ ขอบแผลนิ่มๆนะคะ ไม่ค่อยเรียบ แล้วก็ตรงกลางแผลมักจะมีสีขาวๆ ขุ่นๆ คล้ายๆหนองค่ะ มีอาการเจ็บแสบเวลาโดนสัมผัสนะคะ หรือว่าเวลาปัสสาวะ อีกโรคนึงนะคะ ก็มีแสดงอาการมาด้วยมีแผลเหมือนกัน นั่นก็คือโรคซิฟิลิสนะคะ โรคซิฟิลิสระยะท้ายๆเนี่ยก็จะแสดงอาการมาด้วยมีแผล แต่ว่าแผลเนี่ยจะเป็นแผลริมแข็งนะคะ แผลคล้ายๆกับแผลร้อนใน แต่ว่าขอบของแผลริมแข็งเนี่ยจะเรียบ จะไม่เหมือนกับแผลริมอ่อนที่ขอบมันจะเปื่อยๆยุ่ยๆนะคะ แล้วก็แผลเนี่ยจะมีมากกว่า1แผลค่ะ หรือผื่นนะคะ อาจจะเกิดจากการติดเชื้อราก็ได้ค่ะ ก็ทำให้มีอาการผื่นแดงเป็นปื้น แล้วก็มีอาการคันมากบริเวณอวัยวะเพศ แล้วก็อาจจะลามมาถึงบริเวณขาหนีบ บริเวณหน้าขา ไปถึงทวารหนักได้ค่ะ สรุปนะคะ สัญญาณผิดปกติที่เกิดขึ้นหลังมีเพศสัมพันธ์แล้วควรจะไปพบแพทย์นะคะ ก็เช่น มีอาการปัสสาวะแสบขัด ปัสสาวะไม่ค่อยสุดนะคะ เจ็บแสบขณะปัสสาวะ หรือมีอาการเลือดออกผิดปกติ ซึ่งหลังมีเพศสัมพันธ์ช่วงนั้นไม่ใช่ช่วงที่เรามีประจำเดือน แต่ดันมีเลือดออกจากช่องคลอดผิดปกตินะคะ หรือหลังมีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยมีอาการปวดท้อง อาจจะปวดหน่วงๆ หรือปวดรุนแรง หรือปวดบริเวณขาหนีบ หรือมีอาการคันระคายเคือง มีผื่น มีตุ่ม มีแผล มีเม็ดต่างๆขึ้นที่อวัยวะเพศ มีอาการไข้หนาวสั่นอ่อนเพลียนะคะ ถ้าหากว่ามีอาการผิดปกติต่างๆเหล่านี้นะคะ หลังมีเพศสัมพันธ์นั่นแสดงว่าร่างกายของเรามีความผิดปกติเกิดขึ้นค่ะ ควรจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายหาสาเหตุอย่างละเอียดจะได้ทำการรักษาได้อย่างถูกต้องนะคะ และอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าไม่อยากมีปัญหาแบบต่างๆเหล่านี้ที่กล่าวมานะคะ safe sex ทุกครั้งนะคะ ที่มีเพศสัมพันธ์ค่ะ ถุงยางอนามัยคือตัวเลือกที่ดีมากๆค่ะ ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ป้องกันการตั้งครรภ์ หาซื้อง่าย มีขายตลอด 24 ชั่วโมง ราคาก็ไม่แพงค่ะ ถุงยางอนามัยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย